Honda นะครับเตรียมการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ สอง รุ่นในไทยในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หลายๆฝ่ายนะครับต่างคาดเดากันไปว่าอาจจะเป็นการมาของ Stylo หนึ่งหกศูนย์ นะครับที่จะเข้ามาตีตลาดในประเทศไทยต่อจาก Giorno หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญจากทางค่ายปีกนกอย่าง Honda ในประเทศไทย เมื่อได้มีการกำหนดวันเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีนี้ พร้อมทั้งมีการแถลงนโยบายนะครับในการทำการตลาดของรถมอเตอร์ไซค์ตระกูล Honda อีกด้วย ต้องบอกก่อนนะครับว่าในตอนนี้ทาง Car Magazine Thailand ของเรายังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด ว่าจะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ในรุ่นไหนกันแน่ แต่ว่าคันแรกที่ทางเราคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ในการเปิดตัวก็คือ New Honda Stylo หนึ่งหกศูนย์ ที่เปิดตัวกันไปในประเทศอินโดนีเซียก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีสาวกนะครับแฟนๆรอคอยการมาของ Stylo นะครับที่มาต่อยอดจาก Giorno Plus หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และรถทางด้าน Stylo นะครับเป็นรถแนวแฟชั่นสกูตเตอร์ที่มีการดีไซน์เนี่ยคล้ายคลึงกับ Giorno Plus หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่เปิดตัวในประเทศไทยก่อนหน้านี้ แต่ว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่แรงกว่าและพิกัดมากกว่ากับขุมพลัง อี เอส พี Plus ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว พร้อมระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว พร้อมกับฟีเจอร์ที่อัดแน่นมาเต็ม ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าเจ้าตัวนี้แต่งสวยแต่งแรงแน่ๆนะครับสำหรับ Stylo หนึ่งหกศูนย์ แต่สำหรับชื่อในการทำการตลาดของประเทศไทยนะครับยังไม่แน่ชัดว่าจะใช้ชื่อไหนกันแน่นะครับจะใช้ชื่อว่า Stylo หนึ่งหกศูนย์ เลยหรือไม่ตามอินโดนีเซีย หรือจะเปลี่ยนเป็น Giorno Plus หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ก็เป็นได้นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะเป็นไปได้ก็คือ New Honda PS สองห้าศูนย์ นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์แบบแนว custom รถอเนกประสงค์นะครับที่มีงานออกแบบเฉพาะตัว ซึ่งในตอนนี้เรายังไม่อาจจะทราบในเรื่องของขุมพลังได้ว่าจะมาพิกัดแบบไหน แต่อาจจะมาในพิกัด หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี อี พี Plus นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวที่ใช้กับ Stylo หนึ่งหกศูนย์ ก็เป็นได้นะครับ โดยรถในแนวทางนี้จะมีกลุ่มผู้ใช้งานในไทยเนี่ยให้ความสนใจอยู่ไม่น้อย โดยประเทศในญี่ปุ่นเองนะครับก็มีใช้อยู่มากแล้วนะครับสำหรับ Honda PS สองห้าศูนย์ อย่างไรก็ตามนะครับ แฟนๆ ก็ต้องรออดใจอีกสักหน่อยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีนี้ เจอกันแน่นอนนะครับ กับ สอง รถรุ่นใหม่จากทางค่ายปีกนก Honda นั่นเองนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Car Magazine ไว้เลยนะครับ หากเราทราบข่าวข่าวความเคลื่อนไหวใดๆนะครับ จะรีบนำมารายงานโดยทันที ในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ